ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู เลี้ยงหอยขม ไว้ในบ่อซีเมนต์นะครับ อันนี้ผมเลี้ยงไว้ เป็นระยะเวลา ประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนดูนะครับ ว่าลูกของเขามันจะ ตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู1เดือนเนาะนี่ มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นี่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่นี้นะครับ ก็บางส่วนก็ตายบ้างเนาะแต่บางส่วนก็ยังมีชีวิตอยู่ ตัวไหนนะครับนี่ ระยะเวลา1เดือนเนาะหลังจากที่เราเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาไว้ประมาณ1กิโลใส่ในนี้นะครับผมก็จะเลี้ยงผสมผสานกับปลาหางนกยูงไว้กินยุงลายเนาะ น้ำใสสะอาดดีนะครับไม่ เน่า นะครับปรับสภาพได้ละ นี่เลี้ยงผสมผสานกับปลาหางนกยูงเลย ค่อนข้างเยอะนะครับลูกหอยขมนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะอยู่เกาะนะครับ1เดือนเนาะอาหารก็ 2-3 วันให้ทีนึงนะครับเป็นอาหาร ปลานะครับเป็นอาหารปลาเป็นปลาพวกปลาดุกพวก อาหารเม็ด น้อยๆบดๆแล้วก็โรยๆนะครับไม่เปลืองนะครับ กินผสมผสานกับอาหารนี่เลย อาหารนกยูงก็กินได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า2 เดือนนะครับจะตัวใหญ่ขนาดไหนเห็นว่า2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนเนาะ ถ้ามัน เยอะนะครับ ก็จะขยายพันธุ์ไปอีกก็จะซื้อบ่อซีเมนต์ มาเพิ่มนะครับเพิ่มไปอีกเนาะเนี่ยครับแล้วนี่ผมก็จะ ทำ หลังคามุงไว้ เป็นผ้าดีเนาะ คลุมไว้ กันความร้อนนะครับนี่ กันแสงแดดเพราะว่าเขาไม่ชอบแสงแดดมากเนาะน้ำจะร้อน นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ทดลองเลี้ยงดูเนาะ ทดลองเลี้ยงท่านที่สนใจที่กำลังจะลองเลี้ยงดูก็ทดลองแบบในพื้นที่สักวง2วงก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องเลี้ยงเยอะเนาะเราจะได้พัฒนาแล้วก็ศึกษาไปในตัวด้วยเนาะนะครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่นะครับลูกมัน ลูกของหอยขม ดำๆนี่ทั้งนั้นเลยนะครับใช่ทั้งนั้นเลย ก็จะอยู่ตามนี้นะครับตาม นี่ ตัวตายก็มีครับตัวตายมี อันนี้ตัวตายละก็ทิ้งไปเนาะ ครับโอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ